เห็นแต่ตูด
เดี๋ยวอัดวิดีโออะ
อัดแล้ว
เอาเลยอัดวิดีโอเลย
มาบ้านเกิดตัวเองแท้ๆไม่รู้ที่นี่มีที่เขามาไหว้กันเยอะ ขอบคุณผู้ว่าเป็นสะพานดุลพามาบ้านเกิดตัวเองแท้ๆไม่รู้แหล่งที่เขามากราบไหว้กันอยู่ที่นี่
ทำไมบ้านเกิดตัวเองนี่ไม่รู้เลยเธอเขามีแหล่ง มีของดีที่บ้านเกิดตัวเองนะเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าที่นี่เขาทำอะไรกัน
ทางไปถ้ำทางนี้
เออเขาให้รอก่อน
อ๋อ
มาพี่ stop ไว้ก่อนก็ได้
สตอไว้ก่อน
ถ่ายหมู่คือถ่ายเจ้าของคือหันหน้าซะเนาะ
ทายจากหมูแหละเนาะ ทายหมูได้นี่
เห็นแต่เจ้าของอยู่ผู้เดียว
ทายหมู เอาจะ